ไม่ต้องบินไปไกลถึงฮ่องกงอร่อยกันได้สตรีทฟู้ดสุดพรีเมียม
ก็ กับ
สไตล์ฮ่องกงเยาวราช วันนี้มีพาครอบครัวมาทานอาหารที่ร้าน Hua by SEE FAH ร้านที่รวมเคล็ดลับความอร่อยของสองวัฒนธรรมไว้ด้วยกันตั้งอยู่ในโรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์สุรวงศ์ภายในร้านตกแต่งสไตล์จีนร่วมสมัยร้านสวย
มา หัว เขา ภาย ร้าน
เรียบหรู บรรยากาศอบอุ่นเหมาะกับการพาครอบครัวมาทานอาหารพร้อมหน้าพร้อมตากันเมนูเขาก็มีให้เลือกหลากหลายเริ่มด้วยเยาวราช
เหมาะ เม เริ่ม
Street Bite เมนูติ่มซำของทานเล่นความอร่อยไม่ใช่เล่น
เม ที่
ๆ เลยโจ๊กปลากระพงบวกปาท่องโก๋เนื้อโจ๊กเนียนปลากระพงชิ้นใหญ่เต็มคำฮ่องกง
โจ๊ก เนื้อ บวก ห้อง
favorite ต้องจานนี้สามเซียนรวมทั้งเป็ดย่างซีอิ๊วและหมูแดงบะหมี่ชามนี้เด็กๆ
รวม ไก่ บะ
love มาก เส้นบะหมี่เหนียวนุ่มพร้อมเป็ดย่างและหมูแดงผัดหยางโจวเครื่องแน่นมากบะหมี่ฮกเกี้ยนกุ้งกุ้งและหมูแดงจัดเต็มหน้าหมูเต้าเจี้ยวน้ำราดหน้าเข้มข้นหมูนุ่มกำลังดีเต้าหู้หม่าโผรสชาติเข้มข้นกลมกล่อมใครกำลังมองหาร้านอาหารจีนอร่อยๆ
มา ข้าว เครื่อง บะ กุ้ง ราด น้ำ หมู เต้า รส ใคร
บรรยากาศดีมากันที่ร้าน
ต้อง
Hua by SEE FAH กันเลยค่ะ